สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัสยาบุญยอด เลขที่ ยี่สิบ ม ห้าทับห้า วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องสมุนไพรไทยที่ควรรู้จัก และสมุนไพรไทยที่เราได้เลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ มีตัวอย่างของว่านหางจระเข้มาให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะลำต้นเป็นข้อปล้อง ใบเดี่ยวค่ะ ใบหนา ยาว อวบน้ำ บริเวณใบมีสีเขียว และมีจุดสีขาวรอบใบค่ะ โคนใบใหญ่ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักนะคะ แล้วมีหนามแหลมๆอยู่รอบๆค่ะ ข้างในของว่านหางจระเข้นะคะ จะมีวุ้นสีเขียวอ่อนค่ะ และเราก็ได้ทำความรู้จักกับต้นว่านหางจระเข้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้และประโยชน์ของว่านหางจระเข้ค่ะ
ประโยชน์ภายนอก รักษาแผลไฟไหม้และโดนน้ำร้อนลวก สมานแผลจากของมีคมและแผลถลอก รักษาฝีและโรคริดสีดวงทวาร รักษาตาปลาและฮ่องกงฟุต ประโยชน์ภายในใช้เป็นยาถ่าย แก้กระเพาะอักเสบและลำไส้อักเสบ ป้องกันโรคเบาหวาน แก้การเมารถเมาเรือ ประโยชน์ด้านความงาม ช่วยรักษาแผลเป็น
ช่วยรักษาผิวแดงไหม้จากการโดนแดดเป็นระยะเวลานาน ช่วยเติมน้ำให้ผิว ช่วยรักษาสิวและรอยด่างดำ บำรุงผิวกายและผิวหน้า บำรุงเส้นผมให้เงางาม และช่วยในการขจัดรังแค ว่านหางจระเข้มีสารสำคัญอย่าง อะโลอิโมดิน อะโลอิน ไกลโคโปรตีน อะโลซินเอ อะโลซินบี มีสรรพคุณในการลดการอักเสบ เป็นแผลเรื้อรัง แผลเนื่องจากแมลงสัตว์กัดต่อย หลังจากที่เราได้รู้สรรพคุณและประโยชน์ของว่านหางจระเข้ ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากว่านหางจระเข้ที่มีในปัจจุบันค่ะ
ผลิตภัณฑ์แรกเป็นเจลว่านหางจระเข้ Natural Republic Shooting and Moisture Aloe Vera สกัดมาจากว่านหางจระเข้ อุดมไปด้วยคุณค่าแก่การบำรุงผิวหน้าและผิวพรรณ และป้องกันผิวไหม้แดงจากการโดนแดดเป็นเวลานาน ต่อไปเป็นสรรพคุณของน้ำว่านหางจระเข้ ใช้กินเป็นยาถ่าย รักษาแผลในกระเพาะและลำไส้อักเสบ บรรเทาอาการปวดข้อ รักษาและป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันและบรรเทาอาการเมารถเมาเรือ ด้วยการรับประทานน้ำว่านหางจระเข้เย็นๆ
สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเรื่องสมุนไพรไทยที่ควรรู้จักในหัวข้อว่านหางจระเข้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ